ดูรักเวเ t อร์ชิลพาวเวอร์พลัสไฮโดร p ไพรเมอร์ผมพูดเป๊ะไหมเป๊ะครับไม่เป๊ะนี่ไม่เป๊ะได้ไงยืนอย่งนี้ปกติเนี่ยคุณถนัดทาสีรองพื้นมากใช่ไหมครับครับแต่ทำไมคุณชอบโดนด่าเวลาทำอย่างเงี้ยผมทาพื้นเต็มหมดอันนี้ทามาตกประพู่งอยั้สีรองพื้นคุณทาพื้นหมดเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนชื่อเป็นสีรองผนังเลย เดอะรูเมเกอร์นะครับวันนี้เสนอเกี่ยวกับบ้านที่หน้าตาดีนะครับคุณผู้ชมต้องเลือกที่ใช่และใช้ให้ถูกด้วยนะครับพูดมาขนาดนี้แปลว่าเรามีผู้สนับสนุนใช่ไหมครับผมอมาเหรอพี่ใช่ครับผมเดี๋ยวกันนะที่คุยกันไม่มีหอมนะไม่มีหอมนะซึ่งวันนี้คุณผู้ชมเราจะมาพูดเกี่ยวกับการทาสีภายนอกบ้านครับโอ้โหซึ่งตอนนี้บ้านเราพร้อมแล้วใช่ไหมในในการทายังไม่พร้อมเลยอะไรอะ หนังนี่มันต้องให้รอครบย9บวันก่อนผมเนี่ยเอาของใหม่มาให้คุณอันนี้คุณท<ต>าไปกี่วัน2วันเอง 2> 2วันแต่ทาได้ม,มันมีแบบนั้นด้วยเหรอเพราะผมไม่เคยเจอแบบนี้ไงเหรอโอเคอเดี๋ยววันนี้ผมเอามาให้คุณลองใช้ดูจริงเหรอจริงๆคุณไม่หลอกเขาไไม่หลอกครับผมคลิปนี้นะครับก็เลยสนับสนุนโดยสีดูรักนะครับ เรียกว่าเป็นโอกาสดีเลยเราได้สีตัวใหม่ล่าสุดของดูรักมาเลยนะครับก็จะเป็นสีรองพื้นอเนกประสงค์นะครับดูรักเวเ t อร์ชิลพาวเวอร์พลัสไฮโดรไพรเมอผมพูดเป๊ะไหมเป๊ะครับไม่เป๊ะนี่ะไม่เป๊ได้ไงยือยู่น <laughs> พอเราใช้สีรองพื้นเสร็จแน่นอนเราก็ต้องเลือกใช้สีเขาเรียกว่าสีอะไรทับหน้า ใช,ใช่ไหมสีจริงของบ้านนะครับใ,<ช>ให้มี<ช>ประสิทธิภาพด้วยนะครับ<ช>สีทาภายนอกนะครับตัวใหม่นะครับดูรักเวเธอร์ชิลอัลติมาแอดวานนะครับปกป้อง2เท้าพูดมาขนาดนี้คุณชอบไหมผมต้องลองใช้จริงก่อนโอเคผนังที่เราเห็นอยู่เนะี่ยช่างกล้องเนะี่ยเพิ่งฉาบเสร็จไปประมาณ2วัน2อสวันเนาะใช่ครับประมาณไหมแล้วปัญหาทำไมเราถึงทาสีเลยไม่ได้เพราะมันจะมีความด่างของเกลือในปูน,นครับ อ๋อเกลือมันจะมีแบบบางทีเป็นคาบด่างออกมาด้วยเลรา้วต้องรอประมาณ29บหรือ3วันเดนด้วยกะประมาณนี้อ่าหรือว่าบางทีมันจะมีอะไรความชื้นเพราะเวลาเราผสมปูนเราต้องติทำอะไรอ่าผสมน้ำอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วยิ่งเป็นอิฐมวนเบาแบบนี้นะครับก่อนเขาฉาบเขาจะต้องลาดแบบคลมน้ําแบบชุ่มเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราจะทาสีภายนอกบ้านอย่างเงี้ยช่างก็จะฉับทิ้งไว้ก่อนประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็แล้วก็ไปทํางานอย่างอื่นใเราเลยกำลังจะมาพูดถึงตัวนวัตกรรมใหม่ของสีทารองพืชอเนกประสงค์ของดูรักกันในตัวนี้นะครับตอนนี้ผนังเรา2วันเราก็จะทาได้เลย เวลาคุณผู้ชมเห็นไหมครับหลังจากที่ผนังเนี่ยเราเพิ่งฉาบเสร็จนะครับและทิ้งไว้แห้ง2วันเนี่ยเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าความชื้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัววัดความชื้นเมื่อกี้เห็นไปแล้วนะว่าความชื้นน่ยขึ้นมาที่40นะครับก็แปลว่าสีทารองพื้นตัวนี้นะครับก็สามารถทนความชื้นไม่เกิน40%เนี่ยได้เลยนะครับก็ช่วยให้คุณผู้ชมนะครับสามารถทาสีรองพื้นได้เริ่มงานสีได้เร็วขึ้นนะครับก็หมดห่วงไปเลยนะครับกับเจ้าตัวนี้เอาเป็นแบบพิสูจน์ให้้คุณดูเลยถาที่ยยาเเเนนนใใจจ็็ๆๆะครับอออออ่่่าาได้้้ผมมเชืืลลููกคยแวโเค แปะเรามาเริ่มทากันเลยดีกว่าครับผมปกติเนี่ยคุณถนัดทาสีรองพื้นมากใช่ไหมครับแต่ทำไมคุณชอบโดนด่าไปแล้วอย่างเงี้ยผมทาพื้นเต็มหมดอันทามาตกกว่าผู้คนนะสีรองพื้นคุณทาพื้นหมดเลยอ่ะคุณทาผนังงั้นงั้นเป็นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนชื่อเป็นสีรองผนังนะโอเค ท่างได้ลองใช้แล้วเป็นไงบ้างผมว่าเนื้อสีเขาทาปกได้มิดเดียอันนี้เที่ยวแรกนะคือยังไงคือปกติสมมติถ้าคุณเคยใช้สีรองพื้นมามันก็จะมันก็จะจางๆจางๆหน่อยจะออกออกอมเหลืองนิดนึ่งแต่อันนี้เขาจะออกขาวแล้วก็ปบได้ดีก็คือในความหมายคืออย่างเงี้ยสมมติถ้าทาเสร็จนะครับสีทั่วไปที่ช่างก้องเคยทามามันก็ยังเห็นเนื้อปูนอยู่ใช่ยังเห็นเนื้อปูนแล้วยังเห็นรอยต่อได้ชัดเจนอ๋อบางทีคือคือผนังมันแบบมีปัญหานิดหน่อยอะไรเงี้ยมันจะกบไม่ได้เนาะ ีดีอย่างเงี้ยเ,เก็บงานได้น้อยลงจากรอยแตกล้าวนิดๆเงี้ยมันก็กบได้เลยถ้ารอยแตกล้าวมันใหญ่ก็กคว<น>รจะซ่อมผนังอะไรก่อนอเป็นรายงานเล็กๆอันนี้กบได้เลยเออเออดีดี มาคุณได้กลิ่นอะไรไหมไม่มีกลิ่นปกติสีรองพื้นมันจะมีสีหรือเปล่าก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นน้ำมันอะไรอ่าก็คือเป็นแบบเป็นสูตรน้ำมันมันอาจจะแบบมีกลิ่นฉุนหน่อยเนาะนอกจากช่างจะทํางานได้ไวขึ้นนะครับเตรียมผนังสองวันทาสีได้เลยเนี่ยคุณเข้าอยู่ในบ้านได้ไวขึ้นเนี่ยเพราะมันไม่ได้มีกลิ่นฉุนเนาะแนะนำให้ใช้นะครับสีรองพื้นอเนกประสงค์ที่เป็นสูตรน้ําแบบนี้นะครับ Durac Weather Shield Power Plus Hydro Primer นะครับยิ่งเหมาะสําหรับปูนสดที่เพิ่งทํำมาอย่างที่เราบอกสองวันเนี่ยคุณทาได้เลยนะครับความชืืื้้้้นนนแบบบอออออออาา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 าจจจจจะะสสสููงงงงงงงมมกกกก่่่คยยยยเเเีี็็็ััทททไดหลรรรรพึ จริงทับหน้าลงไปเพราะสีทาไปนอกมันไม่เหมือนสีทาภายในถูกไหมใช่ครับต้องทน UV ทนแดดทนฝนโอ้โหครับผม เชื่อใจคุณได้ครับเรามาอยู่ในส่วนของผนังอีด้านะครับที่อยู่หลังบ้านนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้สีทาภายนอกเหมือนกันซึ่งอันนี้เราลองพื้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคบหลังจากที่เราลองพื้นเราจะมาทาสีจริงกันเลยนะเราจะมาเลือกใช้นะครับดูรักเวเทอร์ชิลัลติม่าแอดวานอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าสีทาภายนอกทั่วไปนะครับทั้งเทคโนโลยีดูอัลชิลนะครับช่วยปกป้องยาวนานกว่า2เท่านะครับเพิ่มความทนทานถึง15ปีมีเทคโนโลยีคัลเลอร์ล็อกนะครับที่ช่วยป้องกัน UV นบทาให้้สวยยาวนนาไม่ีจางแนะครับทให้บ้านเย็นนได้ททัี5 นะเรื่องสีทาภายนอกเจอเรื่องอะไรเชื้อราตะไคร่น้า<ช>นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว oh. นะครับบางทีในการเลือกสีทาภายนอกแล้วจะต้องเป็นเลือกสีเกรดพรีเมียมเจ้าของบ้านอาจจะประหยัดงบดีกว่าไหมใช่ครับจริงแล้วว่าเรื่องประหยัดงบเนี่ยผมว่าอย่าดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเรามาเสียค่าแรงด้วยผมว่าไม่คุ้ม5ปีทาทีหนึ่งแต่เนี้ยสิบห้าปีทาทีหนึ่งผมว่าบวกลบกันแล้วผมว่าอย่างนี้คุ้มกว่าดูไมเอร์พยายามจะบอกคุณผู้ชมอยู่เสมอว่าบางทีไอ้ค่าวัสดุอย่างเช่นค่าสีเป็นถังเนี่ยมันไม่า ค่าแรงโอเคก็จะมีทาทีเดียวพอถูกแล้วให้มันจบจบไปงานที่สูงเนี่ยต้องต้องบวกตั้งร้านครับอีกคุณเหมาเป็นยังไงนุณเหมากับแบบโครงการใหญ่แต่อัเงี้ยเราเหมาทั้งหลังเลยเกือบแสนอะประมาณนี้ครับทั้งของทั้งแรงค่าทาสีนะครับทั้งเพราะว่าเพราะว่าทาภายนอกด้วยนะครับทั้งหลังนะโอเคอ่ะเรามาทากันเลยดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพียงแค่สีทาภายนอกเท่านั้นเรายังมีพื้นที่พิเศษพิเศษแบบนี้ด้วยครับผมเช่นข้างหลังบ้านไฟเบอร์ซีเมนต์เลยใช่ครับอันนี้เราก็ทาได้ทาได้ทาได้ทุกสภาพพื้นผิวโอ้โหคุณนี่ไหลล่นาทางลุกลุกลุกังก็ทาได้หมดพื้นที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับโซนซักล้างที่อยู่หลังบ้านนะครับอันนี้เราก็ต้องมีการลองพื้นด้วยตัวเดิมเลยนะครับสีรองพื้นอเนกประสงค์สูตรน้านะครับดูรักเวทีชิลพาวเวอร์พลัสไ s ดอลไพรเมอร์ตัวนี้นะครับทาสีทับหน้าไปซึ่งสีทนน้าาียส่ ออกเป็นองค์เทาใช่ไหมที่นี่จะออกเป็นอมแบบอาสีเขียวนะครับหรือเป็นเขียวสเวอร์ใหด้วยมันเอาข้าเหนียวได้ไหมข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่ได้ขอพิกเกลือดีกว่าซึ่งอันนี้นะครับเป็นสีที่ชื่อว่ามอร์ตอาร์เกดนะครับก็สามารถใช้งานได้ทั้งนะครับไฟเบอร์ซีเมนต์ครับปูนใหม่ปูนเก่าปูนสดใช้ได้หมดเลยเรียกได้ว่าอเนกประสงค์จริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทากันเลยครับผม เรียบร้อยครับผมบ้านที่เราเรียบร้อยอันนี้อันนี้เรียบร้อยไหมคุณบอกเรียบร้อยคุณต้องใส่เสือมาี่เงด้วยจะได้เรียบร้อยหมายถึงบ้านเราจะปิดคลิปนี้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาอินเสิร์ตทีหลังแล้วกันวันนี้เราอยู่กับดีไซเนอร์เราอยู่กับพี่หินนะครับก็ต้องถามหน่อยว่าทําไมวันนี้เราเลือกสีเทาเวสโคสเกรสตอนเราทําดีไซน์เนี่ยเราก็คิดว่าแบบจะทำผ่านสเปเรนส์บ้านผ่านพาเลนส์เฮาส์เนี่ยมันก็คือว่าเราทําบ้านเนี่ยเป็น2เลเยอร์ที่เราทาสีทาภายนอกอะเป็นเลเยอร์ด้านในนะคร ทีนี้พอเป็นโครงเหล็กเนี่ยมันน่าจะต้องมีเทลข้างในที่ทําให้มันดูสนุกโครงเหล็กเนี่ยเราเลือกเป็นสีขาวแล้วเพราะว่าสีดำเนี่ยถ้าดูสภาพแวดล้อมเนี่ยสีดำสภาพแวดล้อมให้ดูสบายเป็นสุดึบอึดอดเเป็นสีขาวทีนี้เราก็ได้ตัววัสดุ2อย่างที่มาช่วยทําให้โครงเหล็กเนี่ยมันมีเรื่องราวตามช่องที่เราแบ่งไว้อันแรกก็คือเป็นพวกเหล็กพิฟเฟลตก็คือเหล็กรูแล้วก็อีกอันนึงก็คือเราอยากได้พวกระแนงมาพวกระแนงไฟเบอร์ซีเมนต์อะไรเนาะเราไปเจอวัสดุที่มันเป็นสีเทาก็เลยคิดว่าถ้างั้้นนนนเเเีีี่่่ยรรราาาจะะลืออกกททสสไมัูึ ฮาร์โมนีกลมกลืนไปกับตัวฟาสานบ้านอ๋อการทาสีรองพื้นนั้นก็สำคัญนะครับอย่างเช่นตัวนี้อ่ะเดี๋ยวไปเลือกใช้ให้ถูกนะดูรักเวท t ลชิลพาวเวอร์พลัสไฮโดรไพรเมอร์ค่าความชื้นที่อยู่ที่4 0หรือว่าผนังเนี่ยเพิ่งฉาบเสร็จ2วันอย่างเงี้ยมันก็ทาได้เลยช่วยช่างเนี่ยทำงานง่ายขึ้นมันก็ทำให้กระบวนการอื่นน่ะมันทำต่อได้ไวขึ้นนั่นแหละเราก็ใช้สีตัวนี้เลยเป็นกันสีทับหน้านะครับดูรักเวทัลชิลอาร์ติมาแอดวานนี่ตัวนี้นะครับ ครับก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับสีดูลักเวเดอร์ชิลอัลติมาตดวานเนี่ยแล้วก็ไปใช้ในบ้าน อีกหลังหนึ่งของเราซึ่งทําเสร็จไปแล้วก็ใช้ทั้งหลังเหมือนกัน c a n d i ใช่ครับผมซึ่งบ้านหลังนู้นมันจะมีการทาบนวัสดุอย่างไฟเบอร์ซีเมนต์ด้วยเราเลือกสีมอสอาเกตไปว่าสีเขียวมันรู้สึกเทมดังรู้สึกปลอดภัยรู้สึกสบายในการนนย่การชิลด้วยแล้วจะมีของแสงที่มันตกมาแบบที่คุณชอบมาพอแลศะมีของแสงมันลงมามาเลยทําให้อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทําไมพี่เลือกโทนสีเขียวที่เป็นสีเข้มอะไรอย่างนี้มันดูให้มันดูแบลงพวกนี้คือต้องมีการคานวณเผื่อนิดนึงจุดท่มีแสงลงก็เลือกสีีทมมมััันนเเข้้้าดด๋ยวภพใหหง จบแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเลือกสีทาบ้านครั้งต่อไปเลือกสีที่ใช่แล้วก็เลือกใช้ให้ถูกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณดูรักมากๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ w w w ดูรัก .co.th นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดลเกร็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่อีกทีเมื่อพร้อมตอนที่ฟาสานบ้านเราเสร็จใช่ครับอย่ามาจอยกันมาร่วมกันนะ ไอเดียแล้วยังแบ่งปันอยากอื่นมาด้วยใช่ครับสีใช่แบ่งปันสีมาให้ช่างกล้องช่างกล้องกันท่นนาแล้วก็ยิ้มแต่ว่าตอนคิดเงินนี่คิดราคาเต็มอ้าวเหรอครับไม่หักค่าอันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้นะครับ